มาแล้วมาแล้วทริปแต่งงานสไตล์ไทยบ้านนะคะ อีสานสไตล์อีสานค่ะ แบบบ้านๆนะคะของดิฉัน อันนี้ก็บินตรงไปนะคะจากสิงคโปร์ไปที่อุดรธานีค่ะ เอ่อช่วงเดือนธันวานะคะ ที่อุดรธานีก็จะมีงานทุ่งศรีเมืองนะคะ พอมาถึงที่บ้านนะคะ ดิฉันก็ได้จัดเตรียมเอ่อทำความสะอาดบ้านตกแต่งบ้านนะคะ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมานะคะ พ่อแม่สามีและก็ครอบครัวและก็เพื่อนๆของสามีนะคะ ก็บินตรงจากสิงคโปร์นะคะ มาที่อุดรค่ะ ดิฉันก็เหมารถตู้นะคะ สองคันไปเลยค่ะ ไปรอรับที่สนามบินอุดรนะคะ อันนี้คนแรกค่ะมาถึงนะคะ แล้วก็เหมารีสอร์ทที่อำเภอสว่างแดนดินนะคะ เตรียมไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งก็มาถึงอย่างดึกเลยค่ะ หิวโซกันเลยนะคะ ก็รอไปก่อนค่ะ เพราะว่ามากันหลายกลุ่มนะคะ อ่า พอมาครบแล้วค่ะ เราก็ไปที่พักกันเลยค่ะ ในวันนั้นนะคะ ทุกคนก็ถึงดึกกันมากนะคะ นี่เราก็มาที่ร้านแกงเขียวหวานนะคะ อำเภอสว่างแดนดินค่ะ เหมาทั้งร้านเลยค่ะ วันนั้นหมดไปประมาณ หนึ่งหมื่น ถูกมากๆเลยค่ะ ต่อด้วย เอส เอ็ม โอ นะคะ ผับที่อำเภอสว่างแดนดิน อันนี้เลิศมาก อย่างมันค่ะ นักร้องอีสานแบบโอ้โหมันมากเลยค่ะ แดนกระจายไปเลยนะคะ เช้าวันต่อมานะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ มาทานอาหารเช้าที่บ้านค่ะ พ่อแม่ก็เตรียมไว้ให้อย่างดีเลยค่ะ แต่บุฟเฟ่ต์อะไรนะคะ จากนั้นเราก็ไปต่อกันที่วัดคำชะโนดนะคะ ซึ่งเป็นวัดดังบูชาสายมูอะไรต้องมาเลยค่ะ ปังๆมากวัดนี้นะคะ ซึ่งใกล้บ้านมากๆเลยค่ะ ขับรถไปแป๊บเดียวก็ถึงค่ะ ถือว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ให้กับพ่อแม่สามีและก็ครอบครัวฝั่งสามีเลยนะคะ เพราะว่าวัดที่อีสานก็จะแตกต่างจากวัดที่สิงคโปร์อยู่แล้วอะค่ะ หลังจากไหว้พระทำบุญเสร็จนะคะ เราก็แวะทานอาหารกลางวันนะคะ ใกล้ๆกับเอ่อวัดคำชะโนดนะคะ จำชื่อไม่ได้ว่าร้านอะไร แต่ว่าใหญ่มากแล้วก็หรูหราจริงๆเลยค่ะ สวยงามมาก อันนี้ก็เพื่อนใช้โดรนถ่ายนะคะ ดูกรุ๊ปเราไปอย่างใหญ่ รถสองคันนะคะ รถตู้สองคันไป ไปแต่ละทีก็ต้องคือจองร้านทุกร้านก่อนที่จะไปอะค่ะ กินอีกแล้วมื้อเย็นกลับมาถึงโรงแรมนะคะ ก็กินกันอีกแล้ว คืนนี้เป็นคืนก่อนงานแต่งงานนะคะ ก็จะเตรียมตัวแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆฝั่งเจ้าสาวนะคะ ก็มาช่วยงานค่ะ น่ารักกันมากๆเลยนะคะ ทุกคน การเตรียมตัวจัดงานแต่งที่ไทยก็ถือว่าเหนื่อยนะคะ แต่โชคดีที่มีเพื่อนที่เมืองไทยคอยช่วยนะคะ แล้วก็เราก็ให้ organize บางส่วนนะคะในการช่วย ส่วนเรื่องแต่งหน้านะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเราเป็นช่างแต่งหน้าอยู่แล้วค่ะ อันนี้เราก็ยกเครดิตให้คุณเพื่อนค่ะ แต่งหน้าให้นะคะ ทำผมเราไม่ต้องจ้างอะไรเลยค่ะ พิธีแห่ขันหมากตอนเช้าก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ ประเพณีแต่งงานอีสานนะคะ ก็จะเป็นพิธีบายศรีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือนะคะ หลังจากนั้นก็จะเป็นพิธีฉลองมงคลสมรสนะคะ อันนี้ก็จะมีการเดินขึ้นเวทีนะคะ เปลี่ยนชุดนะคะ เป็นชุดราตรี เป็นชุดวิวาห์สวยๆเบาๆนะคะ วันนั้น นี่เพื่อนเจ้าสาวก็อย่างเต็มที่ อ่า มีการโยนช่อดอกไม้นะคะ คนที่ได้นะคะ จะบอกให้คนที่ได้นะคะ คนที่ได้ช่อดอกไม้ ปีถัดมานางก็ได้แต่งงานเลยค่ะเป๊ะปังอลังมากบอกเลย
ซ้ำ เล่าค่ะ ใครจะได้ดอกไม้นะคะอ่ะหนึ่งเจ้าสาวขอทีเถอะค่ะสอง สามค่ะ มาค่ะ เอาละค่ะเป็นใครมาจากไหนอะคะ ดูสิคะคนที่ได้ดอกไม้ไม่ใช่คนอื่นคน
นี่คือโฉมหน้าของเจ้าสาวคนต่อไปค่ะ มาต่อด้วย after party ค่ะ หมอลำกันแบบสนุกๆไปเลยค่ะ เมื่อแดนเซอร์เขาเหนื่อยนะคะ เราต้องเติมพลังให้เขาเลยค่ะ จัดหนักจัดเต็มค่ะ จัดไป จัดไป
อ๋อ ว่าก็ว่าจะแพ้กันดีว่าไอ้สีดีว่าดีแม่สุด กันมีนางก็แล้วแม่ มาจากโซนนั่นเอง เอเชียมามาดิ เสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าสิเธอทะเล เรียนตามน้ำฟ้าอย่าง เสียแสนลำบากมายากแท้เด้ มันเป็นกระสุนมือบอกแค่ ความกระเสือทะเล ความอยู่กับ ชื่อว่า ภาษาลาให้บอกพี่มาถ้ารู้ความจริง เออนี่นี่นี่สูนนี่ไปนี่นี่นี่ นี่เอาไปยัง ปีโมละบอกก็ตัวสั่นแล้วสิมา แต่สิไปพยาดาสาเดียต้องเอาไป เดี๋ยวมองเขาได้รับรักเดี๋ยวมาขอผัวดาเด้อผัวดาเด้อ เต้าใส่ หนาว พอแต่ได้เห็นสั่งหมอลำก็ไม่มาไปบรรดาหูผู้แม่มาแม่สู่รักกันน้องบาสิเป็นตัวพี่จงลงกับเรียนดาวใส่ผู้มาใส่บ้านใส่บ้านให้คนแม่มาละขึ้นแบบไม่ผู้อะไรสุดก็เป็นนาดหัวของข้ามาตั้งแต่เด่นน้องเอ้ยโอเคโอเคมาดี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 แน่สิ่งอันจะตายย้อนว่าโบดีบีโบดีบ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 ีเจ็บไรโบดีบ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 ีเกลือตาอีบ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 ีแน่สิ่งอันจะตายย้อนว่าโบดีบี สู้เขาโรงเรียนเพื่อซื้อมาเดินเห็นแต่ว่าเสล็ดผู้เอิญว่ากับพี่อีไม่ต้องให้ย้อนตัวยามเอาที่มีแต่การยินดีและภูมิใจ บอกให้พ่อเพื่อนพอลาไปงานแต่งแต่และต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจะเป็นดีใจพี่แสนสอนเมื่อนี้สิคนกัน มาทำไมสองคนน้องนะมาแต่ บ่เคยได้เสียใจบ่เคยได้เจ็บช้ำ และเป็นอย่างคนที่บอกว่าหาน้องมันก็ซ้ำใจเราและทำใจลองครับเลิกกันไปว่าทอได้ก็มีไหม บ่แม่นเจ้าทิศและเช่นอีหลาใจบ่หรือว่าต้องขออนุญาตเขาพื้น นักดนตรีเจาะทีละคนนะคะ ยังไม่เห็น สุดท้ายแล้วสุดท้าย
เอาจริงๆนะคะหลังจาก after party เจ้าบ่าวเจ้าสาวคอพับแล้วค่ะ แต่เพื่อนเพื่อนๆจากสิงคโปร์นะคะยังคึกมาก ยังไปดื่มต่อกันอีกนะคะ ไม่หยุดไม่หย่อนกันเลย สภาพตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ ไข่กระทะสักอันนะคะ แล้วก็กาแฟสักแก้วนะคะ เดินทางไปต่อค่ะ ไปเที่ยวต่อนะคะ ที่หนองคายค่ะ วันนี้เราก็ไปไหว้พระนะคะ ที่หนองคาย หลวงพ่อพระใสค่ะ หลวงพ่อพระไสยนะคะ ก็เป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหนองคายนะคะ จากนั้นเราก็ไปต่อกันที่วัดศาลาแก้วกู่ หรือกู่แก้ว แก้วกู่หรือกู่แก้ว นี่ก็เดินมาทั้งวันนะคะ ก็ใกล้จะค่ำนะคะ แล้วก็แบบว่า รีบกับเวลานะคะ เพราะว่าเราจะต้องไปให้ทัน ดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ ที่ริมโขงนะคะ ว้าวว้าวว้าว on time นะคะ on time พอดีสวยมากพระอาทิตย์ตกดินนะคะ เราจองร้านนี้ไว้นะคะ ตรงริมโขงวิวสวยมาก ถ้าใครไปหนองคายนะคะ ก็แนะนำร้านนี้ได้เลยค่ะ มีเบียร์สดขายด้วย อันนี้ไม่ได้ค่าคอมอะไรนะคะ แต่ว่าดิฉันว่าร้านนี้วิวสวยมาก ให้ภาพมันบรรยายเองเลยละกันค่ะ ไม่อยากจะพูดมาก ที่หนองคายนะคะ เราก็มีไกด์ส่วนตัวนะคะ ที่มาคอยบริการเราส่วนตัวเลยค่ะ ไกด์จิ๊บค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนองคายนะคะ
ยินดีต้อนรับมาดามสิงคโปร์ค่ะ
มาดามสิงคโปร์ โอเคนะคะ วิวพระอาทิตย์ดูสิ สวยงามมากค่ะ
งามค่ะ
นี่
อุ้ยสวย
สวยสวยจริงๆ
คนก็สวยค่ะ
สุดยอด กวางมานี่เข้ามาเข้ากล้องเร็วๆ แบบวิวสวยมาก แกมาดู แกมาดู แกดูสิ
เอ้ยสวยอันนี้นี่ถ่ายรูปหรือว่าวิดีโอ
สวยสวย ถ่ายคลิป
อ๋อถ่ายถ่าย
ถ่ายคลิป
ถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายรูปคะ นี่นี่นี่จะถ่ายจะจะจะอย่างนี้จะอย่างเงี้ยจะหยิบ
โอเค งั้นเรา Sunset Together นะคะ
เอาหยิบ
Very nice.
อ่าเชอรี่
จ๊ะ
ดื่มอะไรครับ
ดื่มอะไรดีนะ
นั่งเมาท์มอยคุยกันนะคะ จนร้านเขาจะปิดนะคะ ก็กลับมาคุยกันที่โรงแรมต่อค่ะ เอาจริงๆวันนั้นคุยกันยันเช้า แต่มันได้ฟีลแบบฮีลใจมาก อากาศก็เย็นสบายแบบไม่ร้อนเลยค่ะ หนาวด้วยซ้ำ แต่เราก็ยังแบบนั่งตากหมอกคุยกัน คือฟินมาก อาหารเช้าที่โรงแรมก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นอาหารอีสานนะคะ แต่เราก็ออกไปทานอาหารข้างนอกนะคะ เป็นร้านดังนะคะ เป็นอาหารเวียดนามนะคะ ไปพาพ่อแม่แล้วก็เพื่อนๆที่สิงคโปร์ไปทานกันค่ะเช็คเอาท์จากโรงแรมที่หนองคายนะคะ เราก็ไปต่อกันที่วัดผาตากเสื้อนะคะ ชมวิว เอ่อ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ วิวริมโขงนะคะ สวยงามมากจากวัดผาตากเสื้อนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่วัดป่าภูก้อนนะคะ จะขึ้นไปบนภูเขานะคะ ถ้าเราขับรถไปเราก็เขาจะมี เอ่อ ที่ให้เราจอดรถไว้ก่อนนะคะ พักรถไว้ แล้วก็ให้ต่อรถของทางวัดขึ้นไป เอ่อ บน บนวัดภูก้อนอีกทีหนึ่งนะคะ พอเดิน พอไปถึงแล้วนะคะ ก็ยังจะต้องเดินบันไดขึ้นไปอีกค่ะแต่บอกเลยว่าวิวสวยมากจริงๆ แล้วก็มีความรู้สึกแบบอิ่มบุญมากในทริปครั้งนี้นะคะ
Hey. One, two, three. Okay, yes. Done.
นี่ก็ใกล้จะค่ำแล้วนะคะ เราก็เดินทางกันไปต่อนะคะ ที่เอ่ออำเภอเมืองอุดรค่ะ ในอำเภอเมืองอุดรก็จะมีร้านอาหารร้านค้าอะไรให้เราช้อปปิ้งกันอีกเยอะแยะเลยนะคะ พอไปถึงนะคะเราก็ไปที่ ยู ดี Town ค่ะ ไปหาอะไรทานนะคะ แล้วก็ช้อปปิ้งนะคะ ตามอัธยาศัยเลยค่ะงานนี้ ต่อด้วยดื่มกับเพื่อนนะคะ คุยกัน
กว้าง
มีเล่น บริเวณนั้นฟิน กินเท่าไหร่ จากนั้นเราก็ไปงานทุ่งศรีเมืองกันนะคะ ไปกินข้าวจี่ร้อนๆกันค่ะ เช้าวันใหม่อาหารของโรงแรมนะคะ ไข่กระทะพลาดไม่ได้ พวกเราก็เตรียมตัวกลับที่สิงคโปร์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็พากันขึ้นเครื่องเดินทางกลับนะคะ ถึงสิงคโปร์ก็ดึกกันเลยค่ะวันนั้น และก็
The last one,
กระเป๋าดิฉันเป็นใบสุดท้ายของเที่ยวบิน
last one, last one Last one.
ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ไปร่วมงานแต่งงานของดิฉันและสามีนะคะ
Last one.
ขอบคุณพ่อแม่ครอบครัวญาติพี่น้องทุกคนที่สละเวลาเดินทางจากสิงคโปร์
The last one.
ไปที่อุดรธานี รวมถึงเพื่อนๆที่เมืองไทยและก็ญาติพี่น้องทุกคนนะคะ ที่สละเวลาเดินทางไปร่วมงานแต่งงานของดิฉันในครั้งนี้ค่ะอ้อในครั้งนั้นค่ะ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
เออ <chuckles>